โอเคครับ ก็สวัสดีด้วยแล้วกันอยู่ผมเมลิเฟอร์เนาะก็สอนทำการล็อกคอม ก็จะเป็นคลิกขวา คลิกขวาที่ PC เครื่องนี้ ถ้าภาษาอังกฤษก็ this PC นะครับ คลิกขวาจัดการ จะอยู่อันที่ 2 เลย ภาษาอังกฤษก็ Manager นะ กดไป อันนี้ก็กากบาทได้เลยนะครับ ทำไปพร้อมๆกันเลย ขึ้นมาอย่างนี้ ขยายไป จะอยู่ในมองของตรงนี้เนาะ1 2 3 1 2 3 4 5 6 อันที่ 6 นะ แล้วเข้า user and group ดับเบิลคลิกมา แล้วก็อันที่ 2 นี่ อันที่ 2 คลิกขวา คลิกที่ user อันที่ 2 คลิกขวา new user อันแรกนะ ใส่ชื่อไปเลย เบนติ๊กตรงนี้ออกก็ได้ หรือแม้จะเอาไว้ก็ได้นะ แล้วแต่คนจะชอบ ผมติ๊กออกเลย ไม่จำเป็น แล้วกด create นะ ตัว C ปึ๊บ เสร็จแล้วกากบาทออก นี่ ตรงนี้ก็จะได้ของผมขึ้นมา แล้วเราก็มาเพิ่มสิทธิ์ให้มันนะครับ ดับเบิลคลิก อันที่ 2 member of กด add ครับ กดขั้นสูง ค้นหาเดี๋ยวนี้ทางขวานะ แล้วก็เลือก admin นี่ ชื่อเหมือนผมนะ admin ดับเบิลคลิก กดโอเค นำไปใช้ ตกลง เรียบร้อยครับ อันนี้คือเสร็จแล้ว มันก็จะเป็นอีก user หนึ่งเนาะ นี่ ชื่อที่ผมตั้ง เวลาคอมเราโดนล็อกหรือมันเข้าไม่ได้เนาะ ยังไงดี คอมเราโดนล็อกปุ๊บ จะบอกไงดีเนาะ อย่างเช่น คอมอันนี้โดนล็อก มันก็จะอยู่ทางด้านขวา เนี่ย มันจะอยู่ทางด้านเนี้ย ทางขวามือน่ะ มันจะมีให้เปลี่ยน user อยู่นะ แล้วก็มาเปลี่ยน user เป็นคำว่าเบนซ์ เปลี่ยน user เสร็จปุ๊บ เราก็เข้ามาเหมือนเดิมเลย มันจะเข้าหน้าจอคอมมาเหมือนเดิมเลย มันจะล็อกแค่ user นั้นเนาะ แล้วเข้าหน้าจอคอมมาเหมือนเดิม คลิกขวาจัดการเข้าเหมือนเดิมเลย แบบเดิมเลยเหมือนที่สร้าง user ขั้นตอนแรก แล้วก็อันที่ 6 อันนี้เดี๋ยวมาคลิกมา user อันนี้ตัวนี้เราล็อกแล้วนะ ไอ้บังเบนซ์ user ที่เราใช้อยู่ตอนเนี้ย ที่ผมใช้อยู่ตอนเนี้ยมันล็อก ผมก็สมมติว่าสลับมา user หนึ่งละ คลิกขวา คลิกขวา user ที่ล็อก set password อันแรกนะ แล้วกดโอเคไปเลย นี่มันก็จะ set password แบบไม่ได้ตั้งไว้เนาะ password ว่าง นี่เรียบร้อย set password บ๊ายบาย มันจะอยู่ช่วงมุมซ้ายมือล่าง จะมีให้เปลี่ยน user อยู่ สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ